สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 ธันวาคม 65 นะครับ มาดูผลผลิตของกุลาปาเซสเมืองไทยต้นแรกนะครับ อายุของเขาก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 8 ปีก็ว่าได้แล้วนะครับ ตอนนี้จะช้ามากเลยนะครับ วันนี้จะมารีวิวให้ดูว่ากุลาปาเซสที่ปลูกเมืองไทยที่ได้ผลแล้วจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลให้พี่ๆไม่โดนหลอกกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้จะมีกุลาปาเซสหลายๆชนิดกันเข้ามา แต่ว่ากุลาปาเซสที่ผมมีอยู่ตอนนี้จะเรียกว่ากุลาปาเซสอัสลีนะครับ เป็น สายพันธุ์ดั้งเดิม เนี่ยครับที่ปลูกไว้ก็ประมาณที่เห็นอยู่ก็ประมาณ 5-6 ต้นนะครับ ในมุมนี้ซึ่งทุกต้นจะ มีช่อดอกมาหมดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เพราะช่อดอกของกุลาปาเซสนะครับ ยังไม่บานนะครับ อันนี้ ที่ติดผลก็จะมีอยู่2ต้นนะครับ ต้นนี้ก็ มีผลติดมาแล้ว ผลก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่มากนะครับสำหรับกุลาปาเซสเดี๋ยวผมจะมาผ่าให้ดูนะครับ ต้นนี้ก็เป็นกุลาปาเซสเหมือนกัน สวนค่อนข้างจะรกนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลสวนสักเท่าไหร่ นี่ครับใบของกุลาปาเซสใบก็จะเล็กๆยาวๆนะครับ ก็จะมีอยู่มุมนี้ครับที่เป็นหลายๆต้นแล้วก็หลังจากนั้นก็จะปลูกสเปะสปะร่วมกับสายน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ากุลาปาเซส มาชมมาชิมพร้อมกับผมเลยนะครับ ว่ากุลาปาเซสเมืองไทยที่ปลูกเป็นยังไงกันเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ ถ่ายให้พี่ๆได้ดูว่ามันเป็นยังไงกัน เดี๋ยวมาเด็ดกันนะครับ ครับพร้อมกันหรือยังครับ เดี๋ยวผมจะปิดผลไม้ที่ชื่อว่าสละกุลาปาเซส ซึ่งเป็นต้นแรกของเมืองไทยที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ด้านในเป็นยังไง นี่ครับ ตัดตั้งช่อเลยนะครับ นี่ครับผม ที่เห็นอยู่ เดิมทีเขาจะมีอีกผลหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ เน่าเสียไปแล้ว เนื่องจากว่า เรายังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับกุลาปาเซสที่ปลูกเมืองไทยว่า ผลควรจะเก็บได้ตอนไหน ซึ่งตอนนี้ก็พอเน่าปุ๊บก็ได้สังเกตได้ว่าเขาน่าจะงอมเต็มที่เลยมาตัดให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ดูลักษณะทางกายภาพก่อน ชุดนี้ชุดแรกเลยนะครับ ผลอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าอยากจะให้ได้ดูกัน เพื่อไม่ให้พี่ได้หลายๆคนที่ว่าเพิ่งมือใหม่ เป็นข้อมูลเพื่อไม่ให้โดนหลอกอะครับ เพราะเท่าที่เห็นแล้ว จะมีพันธุ์แท้บ้างไม่แท้บ้างหลายๆสายพันธุ์ พี่ๆได้เอาไปพิจารณา เปรียบเทียบ ในการเลือกที่จะปลูกนะครับ ส่วนกุลาปาเซสตัวนี้ที่ผมได้มาจะเป็นเรียกว่ากุลาปาเซสอัสลี ซึ่งเป็นกุลาปาเซสพันธุ์ดั้งเดิมของเขานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเป็นผลแรกนะครับ เนี่ยครับดูไกลๆนะ อันนี้เห็นยัง ที่เน่าไปที่หายไปก็ผลเริ่มแตกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกัน ปิดแล้วนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นี่ลักษณะผล โอเคขอปิดมา2ผลนะครับ หมดขึ้นเลยครับที่แตกมา นี่ ดูทุกมุมก่อนนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะให้พี่ได้เปรียบเทียบผลค่อนข้างจะเล็กมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับที่ผมได้ทานมาก็จะใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าที่เห็นอยู่ก็อาจจะเป็นทลายแรกของต้นอาจจะดูความไม่สมบูรณ์จะน้อยไป เดี๋ยวมากรีดดูกันเลยครับว่าด้านในเป็นยังไง บิสมิลลาห์ ว้าว เนื้อเขา จะมีความขาวนี่เปลือกของเขานะครับดูเปลือกไปก่อนขอรีวิวเปลือกก่อน นี่เปลือกของเขาก็ไม่ค่อยต่างจากสละอินโดทั่วไปนะครับ มาดูเนื้อของเขาก่อน เนื้อที่เห็นนี่ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะฉ่ำน้ำนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูฝนของภาคใต้ มีความขาวตรงปกกับที่เคยทานมา กลีบทั้งสองก็ไม่เป็นสีเหลืองตรงปกก็คือสีขาวเหมือนกันถ้าเหมือนสายน้ำผึ้งบางต้นตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเข้มเนาะถ้าใครได้ทานเดี๋ยวมาแกะด้านในครับว่าจะเป็นยังไง ขออนุญาตใช้มีดนะครับเพื่อจะ <laughs> ตรงตามที่เราต้องการ ลองดูเมล็ดจะเป็นยังไง มีความกรอบไหม จะมีความฉ่ำน้ำนิดนึงอย่างที่ว่าตอนนี้ภาคใต้ก็ ค่อนข้างจะ นี่ครับ เนื้อด้านในตอนนี้ยังไม่เป็นโพรงนะครับ เนื่องจากมีความฉ่ำมาก เดี๋ยวมาดูเมล็ดกัน เพราะว่าเมล็ดที่เน่าไปตาของเขาจะเป็นตาบอดนะครับจะไม่มีตา ในการขยายพันธุ์เพิ่ม เดี๋ยวมาดูเมล็ดนี้กันว่าด้านในจะเป็นยังไง เมล็ดนี้ตาจะไม่นูนมานะครับ นี่ครับเมล็ด ของกุหลาบปาเซต ที่ออกผลในเมืองไทยเดี๋ยวผมมาชิมกันดูก่อน กลิ่นตรงปกครับกลิ่นออกสับปะรดมาหาเลย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม รสชาติเหมือนกันเด๊ะๆเลยพี่ ตรงปกมากเลย แต่มันติดปัญหาเนื่องจากที่ทานอ่ะมันจะมีความฉ่ำนิดนึงเพราะตอนนี้ป้ายคือถกมากเลยแล้วก็ฝนตกมากเลยแล้วก็ค่อนข้างจะงอมมากแล้ว สำหรับรสชาติตรงปกนะ สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับสละกุลาปาเซสเนี่ยก่อนที่จะปลูกเยอะๆแนะนำว่าเดี๋ยวผมให้เบอร์ด้านล่างโทรมาหาผมก่อน มาเอาข้อมูลจากผมก่อนเพราะมันจะมีข้อดีและข้อเสียที่ควรจะรู้ก่อนที่จะปลูกผมอาจจะอธิบาย เยอะในคลิปอาจจะใช้เวลานานเกินไป แต่ก็จะบอกว่ากุลาปาเซสตัวเนี้ย ผมในสวนผมอ่ะผมก็จะปลูกไม่เยอะเพราะเนื่องจากว่าผลผลิตก็น้อยอย่างที่พี่เห็นเนี่ย อาจจะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะต่อไปอ่ะแต่ว่าผลผลิตก็จะน้อยต้นก็จะไม่ใหญ่เยอะ เนี่ยครับเลยอาจจะเป็นข้อเสียของเขา แต่รสชาติตรงปกเลยครับเยี่ยมมากเลย เดี๋ยวต้องพากลับไปให้ที่บ้านได้ลองทานกันดูก่อนว่า กับที่เขาเคยชิมแล้วเมล็ดเนี่ยเดี๋ยวจะเพาะดูว่า ในรุ่นของเมล็ดที่เมืองไทยเนี่ยถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมก็จะมีจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับสายพันธุ์กุลาปาเซสเดี๋ยวมาผ่ามาแกะดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้โดนแมลงเจาะแล้วนะ ผมจะชิมแบบเมล็ดเล็กดีกว่า อันนี้ก็หวานด้วยหอมกลิ่นสับปะรดย่านันสับปะรดมาเลย แต่ว่าความกรอบอาจจะน้อยลงไปนิดนึง เมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่ทานที่นู่นนะที่อินโดอ่ะ เพราะตอนนี้คือมันงอมด้วยที่เห็นอยู่แล้วก็ น้ำเยอะด้วย เดี๋ยวมาดูอีกเมล็ดหนึ่ง ความเป็นโพรงของเขาจะไม่มีเลยแต่เนื้อก็ค่อนข้างจะหนา นี่ครับ ย้ำว่าต้นแรกของเมืองไทยนะความฝาดไม่มีเลยแต่เป็น จะเหมือนทานเหมือนทานสับปะรดด้วยครับกลิ่นสับปะรดมาเต็มๆเลย อร่อยมากครับ คงคิดว่าน่าจะปลูกเพิ่ม แต่ติดปัญหาตรงที่ผลเล็กนี่แหละ <laughs> ยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับสละกุลาปาเซส ผมค่อยนำมาเสนอใหม่นะตอนนี้ขออนุญาตทานก่อนตอนนี้เสียมารยาทนิดนึงพูดไปพลางกินไปพลาง ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย